ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็โครงสร้างการแก้ปัญหาระบบเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นบท สิบสี่ สิบห้า เนี่ยค่ะ นักเรียนเราจะใช้คลิปเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่มันสอดคล้องแล้วก็เกี่ยวข้องกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะ บทนี้นะคะมันจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ก็วัฏจักรเศรษฐกิจเราเรียนไปแล้วเนาะ พัฒนาเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากันว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจนะคะหมายถึง เอ่อ การเดี๋ยวเราขอแบ่งกลุ่มของแต่ละประเทศก่อนนะคะนักเรียน เอ่อ ในโลกใบนี้ค่ะ ทุกประเทศนะมันจะถูกแบ่งระดับการพัฒนาเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ด้อยพัฒนาแล้วก็กำลังพัฒนานะคะ ลักษณะของประเทศที่พัฒนาแล้วนักเรียนมันจะมีลักษณะคือจะมีมาตรฐานการครองชีพที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็สวัสดิการเนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเขามีการ เอ่อ เก็บภาษีที่สูงนะ มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ ที่สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีอาหารอันอุดมสมบูรณ์เนาะ ประเทศที่ด้อยพัฒนานะคะ หรือว่ากำลังพัฒนาอยู่เนี่ย ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้คือประชากรส่วนใหญ่อะค่ะ ของประเทศนะจะมีอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งอาชีพเหล่านี้ต้องอาศัยธรรมชาติ เพราะนั้นลักษณะสินค้าจะเป็นสินค้าที่มีความอ่อนไหวนักเรียนนะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่บางปีก็มีปริมาณเยอะ บางปีก็มีปริมาณน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติเป็นหลักนะคะ เอ่อ พี ซี ไอ หรือว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ เอ่อ อัตราการเกิดการตายหรือว่าเรื่องของสาธารณสุขอะค่ะ ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ อ่า แล้วก็การศึกษามีจำกัดการสาธารณสุขล้าหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตว่าประเทศไหนก็ตามที่พัฒนาแล้วอะค่ะ ระบบสาธารณสุข ระบบการกีฬาเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีการพัฒนานะคะ ถ้าเราไปแข่งโอลิมปิกกันเนี่ยประเทศเหล่านี้ก็จะได้เหรียญทองในอันดับต้นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นประ เอ่อ ประเทศที่ เอ่อ ด้อยพัฒนากำลังพัฒนาเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่อันดับรั้งท้ายของโลกนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการพัฒนาเศรษฐกิจนะ Economic Development นะคะ ก็หมายถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจอะค่ะ เอ่อถ้าประเทศที่มีการพัฒนาเนี่ยมันจะมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะคะ มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ เศรษฐกิจการเมืองนะคะ รายได้มาตรฐานการครองชีพเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจนะคะมาจากคำว่า economic development นะคะ economic development เนี่ยมันจะ development หรือมันจะพัฒนาได้นะนักเรียน มันต้องมาจากสองตัว คือมันต้องมีความ growth กับความ well-being นะคะ คือมันต้องมีความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจบวกกับความกินดีกินดีอยู่ดีของประชาชนนะ ถึงจะเรียกว่าเป็นประเทศที่พัฒนานะคะ เพราะนั้นแต่ละประเทศอะค่ะก็ต้องมีการพัฒนาเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง เพื่อยกระดับมาตรฐานการครองชีพให้สูงขึ้นนะคะ สอง คือเมื่อประชาชนนะคะมีความกินดีอยู่ดีสูงขึ้นเนี่ย เขาก็จะเอาเงินไปมีระบบการศึกษาที่ดีเนาะ มันก็ช่วยให้คนฉลาดขึ้นนะคะ แก้ปัญหาการแทรกแซงของลัทธิการเมืองได้นะคะ สาม ให้ประชาชนเนี่ยสามารถช่วยเหลือตนเองได้ แล้วก็สี่คือเมื่อประเทศนั้นนะคะพัฒนานะ มันก็จะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยพัฒนาไปด้วยนะคะ ทีนี้ปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือประชากรนะคะ นะคะ ประชากรเนี่ยต้องมีความมีคุณภาพ มีความรับผิดชอบนะคะ รู้จักเสียสละ อ่า ทำให้การผลิตเนี่ยมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพเนาะ สองก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติถ่านหิน พวกนี้นี่เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ สาม การสะสมเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมเงินลงทุนทั้งหลายแหล่นะ แล้วก็สี่คือความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ การค้นคว้าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำให้การผลิตมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยนะนักเรียน ประเทศไทยเนี่ยหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ ก็คือสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ หรือสสช.ที่เราเรียนกันไปในบทที่เก้านักเรียน หน่วยงานนี้ก็คือเรียกย่อๆว่าสภาพัฒน์นะคะ สภาพัฒน์เนี่ยจะมีหน้าที่ในการเขียนแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ เขียนแผนยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ก็นี่ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสองนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปีหกสิบไปจนถึงปีหกสิบสี่นะนักเรียน แสดงว่าปีนี้ยังอยู่ในเรื่องของแผนพัฒนาฉบับที่สิบสองอยู่เนาะ ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเศรษฐกิจเสรีอาเซียนนะคะ สังคมผู้สูงวัย การมีระบบเตือนภัยธรรมชาตินะคะ แก้ปัญหาการผลิตนะคะ แล้วก็การศึกษาความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะ นี่ก็จะเป็นกรอบแนวคิดของแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสองนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวใบงานบทนี้นะอาจารย์จะให้นักเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับ การพัฒนาเศรษฐกิจฉบับ ที่สิบสองนะคะแล้วก็สรุปยุทธศาสตร์ทั้งหมดมาสิบข้ออ่าแล้วก็ส่งมาในคลาสรูมนะคะ อ่ะบทนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ควบกันเหมือนที่อาจารย์บอกไปนะคือบทที่สิบสี่ สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอาคลิปนี้เนี่ยไปวางในบทที่สิบห้าด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ